ทดสอบ ระบบ วี พี เอ็น นะครับ ผ่านซิม โทรศัพท์เป็นซิม สี่ จี Unlimited นะครับ ก็ ตอนนี้ผมมี site ที่เป็นซิมเนี่ยมีอยู่สอง site นะครับ site หนึ่งนะครับ ใช้ซิม TOT ซิม for work ครับ site สองเป็น True นะครับ ซิมเทพ ซิมเทพทอนะครับ ทุก site นี่ก็จะมีกล้องอยู่ไว้จำลองระบบนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็น Mikrotik Router ที่อยู่ตรง Headquarter นะครับ ก็รับเน็ตมาจาก เอ ไอ เอส นะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับก็จะ dial ไปที่ Cloud VPN Server นะครับ จากนั้นเราตั้งเราก็ตั้งค่าให้ทุก site เนี่ยสามารถมองเห็นกันได้ เข้าหากันได้นะครับ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนของ ของไทยนะครับ ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็จะสามารถ เหมือนกับนั่งทำงาน ภายใน ที่เดียวกันนะครับ สามารถ access เข้าอุปกรณ์ต่างที่ได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวให้ดู หน้าเครื่องก่อนนะฮะ นี่ทดสอบอยู่ ลองเช็คอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าเป็นของ เจ้าไหนนะฮะ พิมพ์ Google แบบ Who is my I S P ตอนนี้ผมใช้ เอ ไอ เอส Fiber นะครับ ก็คือ เป็น router Mikrotik ที่สำนักงานใหญ่นะครับ ผมก็จะสามารถไปดูกล้องจาก ทั้งสอง site ได้นะครับ ลองดูที่ site ของ T ของ SIM TOT ก่อนนะครับ เป็น ไอ พี เบอร์นี้ครับ นี่ครับ จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งสองหนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ มันก็จะมีความ delay ประมาณสัก สอง วินาทีนะครับผม แต่ก็ใช้งานได้ครับ เพราะว่ากล้อง หนึ่ง ล้านพิกเซลเนี่ย bandwidth มันก็แค่ สี่ เมกะบิต per sec นะครับ ทีนี้ไปดูของ site สองครับ ย้ายไป site นี้ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งสองสองจุดสองสอง นะครับผม ก็ดูได้ครับ ให้ดูนี่ครับผม ก็ ตอนนี้ทดสอบผ่านแล้วครับ ก็เลยอัดคลิปมาให้ดูกันนะครับ เราสามารถ ใช้งานได้เหมือนปกติ โอเคครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปแบบดีๆกว่านี้มาให้ดูนะครับ ตอนนี้คือคือถ่ายแบบให้รู้ว่าเนี่ยทำเสร็จแล้วก่อนนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมดอยู่สาม site นะครับ สาม site ก็จะ วี พี เอ็น ให้เป็นเหมือนกับ network วงเดียวกันนะครับผม โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ